วันนี้นายกรัฐมนตรีได้ลงนามประกาศพรกฉุกเฉินในพื้นที่จังหวัดสงขลาครับโดยแต่งตั้งให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นผู้บัญชาการสถานการณ์นะครับหลังจากที่มีการประชุมครม.นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยบอกว่าได้ประกาศพระราชกำหนดฉุกเฉินในพื้นที่จังหวัดสงขลามอบหมายให้พลเอกอุกฤษบุญตานนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นผู้บัญชาการสถานการณ์มีหน้าที่บูรณาการความช่วยเหลือทั้งหมดร่วมกับทุกฝ่ายนายกยืนยันนะครับว่าอำนาจของผู้บัญชาการทหารสูงสุดและร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกและรัฐมนตรีเกษตรในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารจัดการน้ำในสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือว่าสนพ.ทั้งสองคนจะไม่ซ้ำซ้อนกันครับพร้อมกับยืนยันว่าการทำงานของหน่วยงานในพื้นที่ไม่ได้ล่าช้าไม่ได้ติดขัดทุกคนทำงานกันอย่างเต็มที่ยึดความปลอดภัยของประชาชนเป็นลำดับแรกครับ
ไม่ไม่ซ้ำซ้อนนะตัวท่านธรรมนัสหรือว่าผมหรือว่ารัฐมนตรีท่านอื่นๆเอายกตัวอย่างรัฐมนตรีสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องอ่ะนะก็สามารถที่จะสั่งงานของของของท่านได้ไม่ต้องไปกังวลหรอกครับทำงานด้วยกันเมื่อกี้ก็ประชุมด้วยกันนะครับท่านธรรมนัสท่านพลเอกณัฐพลท่านผบสสผบเหล่าทัพก็นั่งกันอยู่ในที่ประชุมทั้งหมดไม่มีใครมาแย่งกันแย่งอำนาจกันในในการสั่งการเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับ
นอกเหนือจากนั้นคุณผู้ชมคะก็มีคลิปนี้ด้วยนะคะทางด้านร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยขึ้นเฮลิคอปเตอร์บินไปรับตัวผู้ป่วยสูงอายุสองคนออกจากพื้นที่น้ำท่วมที่หาดใหญ่นำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะนี่ค่ะก็มีการประสานขอความช่วยเหลือว่าผู้สูงอายุทั้งสองรายไม่ได้ฟอกไตเกินห้าวันแล้วนะคะเพราะว่าถนนหนทางเนี่ยมันถูกตัดขาดน้ำท่วมไปหมดเลยค่ะ
ได้ผมจะส่งไปโรงพยาบาลนะครับ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมยายเหนื่อยไหม
ไม่ต้องไม่ต้องเครียดอะไรไหม
อ่า
ไอ้ดับสายธรรมดา
ครับครับ
ไม่ต้องเครียดไม่ใจ
กลัวไม่น่ากลัว
คุณยายถามนี่ใช่ธรรมนัสไหมร้อยเอกธรรมนัสบอกใช่ครับธรรมนัสครับร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าตอนนี้ระดมความช่วยเหลือจากทุกหน่วยงานนะคะมีการตั้งศูนย์บัญชาการโดยมีตนเองนี่แหละบัญชาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดจะติดตามสถานการณ์อยู่ที่หาดใหญ่จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายยืนยันว่าอาหารมีเพียงพอค่ะแต่ขณะนี้ต้องอพยพประชาชนที่เดือดร้อนออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุดค่ะ